โดดสวย
อยู่เนาะ
อยู่ อยู่ อยู่
โอ้ ไงวะ
แหวง แต้มแรก อยู่ อยู่
โอ้ รู้ทรงหลุดไหน ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว มึงนั่งดีๆ ยกขึ้น บ่ เดี๋ยวกูยกเอง
อ๋อ เหลืองลำ
ว้าว เกือบสอง
สุดยอด เกือบสอง
โลฝาแน่นอน เออ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ไอ้ช่อนยักษ์
ถอนแซงไว้ ได้อยู่
กูยังย่านบ่อยู่ แม่กินเลิกเข้ามา ถอดได้บ่ เลิกแล้วนี่
ไป ขึ้นฝั่ง ถอดฝั่ง